นิพพาน คำคำนี้ได้ยินมาเนิ่นนาน แต่ความหมายที่แท้จริงกลับเลือนรางในความเข้าใจของคนส่วนใหญ่ หลายคนนึกถึงความว่างเปล่า การสูญสลายไปของทุกสิ่ง หรือการดับสิ้นไปอย่างไม่มีอะไรเหลือ จนเกิดเป็นคำถามที่น่าสงสัยว่า ถ้าหากนิพพานคือการไม่เหลืออะไร แล้วเหตุใดจึงยังมีผู้คนยอมอุทิศทั้งชีวิตเพื่อตามหาสิ่งนี้ วันนี้เราจะพาคุณเดินทางไปในเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย เส้นทางที่ไม่ได้เริ่มต้นจากความว่างเปล่า แต่เริ่มต้นจากความจริงที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก เราจะมองนิพพานผ่านสายตาของผู้ที่เข้าถึงสภาวะนี้แล้วจริง ๆ นั่นคือพระอรหันต์ ในพระพุทธศาสนา นิพพานไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่อยู่สุดขอบจักรวาล แต่เป็นสภาวะที่เข้าถึงได้ด้วยการปฏิบัติอย่างถูกต้อง เป็นความสุขสูงสุดที่สงบเย็นอย่างยิ่ง เป็นอิสรภาพที่หลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวง และที่สำคัญที่สุด นิพพานไม่ใช่เรื่องราวที่ต้องคาดเดา แต่เป็นประสบการณ์ตรงที่พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลายได้ทรงตรัสรู้และถ่ายทอดไว้ให้เราแล้ว ในวาระนี้เราจะเริ่มต้นการเดินทางสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปด้วยกัน เพื่อส่องสว่างให้เห็นว่า นิพพานนั้นไม่ใช่ความว่างเปล่าที่น่าสะพรึงกลัว แต่เป็นอิสรภาพที่เปี่ยมด้วยปัญญาและความสุขอันเป็นอมตะ ขอเชิญทุกท่านร่วมกันค้นหาความหมายที่แท้จริงของนิพพาน จากเรื่องราวอันล้ำค่าที่ปรากฏในพระไตรปิฎกได้ ณ บัดนี้
ความหมายของนิพพานในพระไตรปิฎก หลังจากที่เราได้ตั้งคำถามสำคัญไว้แล้วว่า นิพพานคืออะไรกันแน่ บัดนี้เราจะมาไขปริศนาแห่งความจริงนี้ด้วยกัน ผ่านการพิจารณาถ้อยคำที่ลึกซึ้งและทรงพลัง ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้ด้วยพระองค์เอง ในพระไตรปิฎกไม่ได้มีการนิยามคำว่า นิพพาน ด้วยคำว่า ความว่างเปล่า หรือความไม่มีอะไร แต่พระองค์ทรงอธิบายด้วยการเปรียบเทียบที่ทรงพลังและชัดเจนยิ่งกว่า นั้นพระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงนิพพานว่า เป็นการดับ แต่เป็นการดับที่ไม่ใช่การสูญสลายไปของทุกสิ่ง อย่างที่เราเข้าใจ หากแต่เป็นการดับซึ่งเชื้อเพลิงแห่งความทุกข์ระทมชั้นปวง เชื้อเพลิงที่ว่านี้คืออะไร คือราคะ โทสะ โมหะ อันเป็นต้นตอของกิเลสและทุกข์ในจิตใจของเราทุกคน ราคะคือความยินดีพอใจในสิ่งต่างๆ โทสะคือความขุ่นเคืองเกลียดชัง และโมหะคือความหลงผิดในสัจธรรม พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบชีวิตของเราว่าเป็นเหมือนบ้านที่กำลังถูกไฟเผาไหม้ หากเราสามารถดับไฟนี้ได้โดยสิ้นเชิง บ้านหลังนั้นก็จะกลับสู่ความสงบเย็นอีกครั้ง สภาวะนี้คือสิ่งที่เรียกว่านิพพาน นิพพานจึงไม่ใช่การหายไปของร่างกายและจิตใจ แต่เป็นการดับไปซึ่งไฟแห่งกิเลส ที่เคยเผาผลาญจิตใจของเราให้เร่าร้อน เมื่อไฟนั้นดับลง สิ่งที่หลงเหลือคือสภาวะแห่งความสงบเย็นอย่างแท้จริง เป็นความสุขอันบริสุทธิ์ที่เหนือกว่าความสุขใด ๆ ที่เราเคยรู้จัก เพราะความสุขนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัตถุภายนอก หรืออารมณ์ชั่วคราวอีกต่อไป พระองค์ยังทรงใช้คำว่า วิราคะ และนิโรธ เพื่ออธิบายสภาวะแห่งนิพพาน คำว่า วิราคะ หมายถึงความสิ้นกำหนัด หรือความคลายความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ในขณะที่นิโรธ คือการดับสิ้นไปโดยสนิท ซึ่งก็คือการดับไปของทุกข์ทั้งปวงนั่นเอง ดังนั้น นิพพานในพระไตรปิฎกจึงไม่ใช่จุดจบที่น่ากลัว แต่เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่สมบูรณ์ เป็นอิสรภาพจากทุกความยึดมั่นถือมั่น เป็นความสุขอันสงบเย็นที่ไม่มีสิ่งใดจะมาทำลายได้ เป็นสภาวะที่จิตปราศจากเครื่องร้อยรัดอย่างสิ้นเชิง นี่คือความหมายที่แท้จริงของนิพพาน ซึ่งเราจะนำมาพิจารณาต่อไป ในเรื่องราวของพระอรหันต์ผู้ได้เข้าถึงแล้วด้วยตนเอง
ประสบการณ์นิพพานของพระอรหันต์ หากนิพพานไม่ใช่เพียงแค่แนวคิดทางปรัชญา แต่เป็นสภาวะที่สามารถเข้าถึงได้จริง ดังที่ได้กล่าวไปแล้ว คำถามที่น่าติดตามต่อไปคือ แล้วผู้ที่เข้าถึงสภาวะนั้นแล้ว ได้พบเจออะไร พระอรหันต์มีประสบการณ์อะไรบ้าง เมื่อได้สัมผัสกับนิพพาน พระไตรปิฎกได้บันทึกเรื่องราวอันล้ำค่า และบทสนทนาอันลึกซึ้ง ที่ทำให้เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น ตัวอย่างเช่น พระพุทธองค์ตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง สุขนี้ไม่ใช่สุขที่เกิดจากการได้สิ่งที่ปรารถนา หรือความสุขที่ผันแปรไปตามกาลเวลาและเหตุปัจจัย แต่เป็นสุขที่เกิดจากที่จิตใจไม่มีอะไรมารบกวนอีกต่อไป เป็นความสุขที่สงบเย็น เป็นอิสระจากความร้อนรนใดๆ ในพระสูตรหนึ่ง พระองค์ยังทรงเปรียบเทียบนิพพานว่าเป็นฝั่งเกษม ผู้ที่ยังจมอยู่ในกระแสน้ำวนของกิเลส เปรียบเหมือนคนว่ายท่ามกลางมหาสมุทรที่เชี่ยวกราก เต็มไปด้วยความเหนื่อยยากและอันตราย แต่เมื่อถึงนิพพานแล้วก็เปรียบเหมือนผู้ที่สามารถขึ้นสู่ฝั่งอันปลอดภัย พ้นจากทุกข์และอันตรายทั้งปวง พระสารีบุตร อัครสาวกเบื้องขวาผู้เลิศด้วยปัญญาก็ได้บรรยายไว้อย่างตรงไปตรงมา ท่านกล่าวว่า ความสิ้นไปโดยไม่เหลือ แห่งราคะ โทสะ และโมหะ นั่นแลคือนิพพาน ถ้อยคำนี้ช่วยให้เราเข้าใจว่า นิพพานไม่ใช่การไปอยู่ในโลกอื่น แต่คือสภาวะที่จิตหลุดพ้น จากกิเลสทั้งปวงที่รัดรึงอยู่ตรงนี้เอง ขณะเดียวกัน พระกาลาทุยาเถระ ผู้เป็นหนึ่งในพระสาวกของพระพุทธองค์ ก็ได้พรรณนาถึงความสงบของพระอรหันต์ไว้อย่างงดงาม ท่านกล่าวในเถรคาถาว่า ผู้ใดสงบระงับจากกิเลสทั้งปวงแล้ว ผู้นั้นอยู่เป็นสุข แม้ท่ามกลางความเร่าร้อนทั้งหลาย ถ้อยคำนี้สะท้อนว่า เมื่อเข้าถึงนิพพานแล้ว สิ่งภายนอกไม่ว่าจะเป็นความเปลี่ยนแปลง ความผันผวน หรือความลำบากในโลก ไม่สามารถทำให้ใจหวั่นไหวได้อีกต่อไป ในทำนองเดียวกัน พระองคุลีมาน ผู้ที่เคยเป็นโจรฆ่าคนมากมาย แต่ภายหลังกลับใจมาบวชในพระพุทธศาสนา เมื่อบรรลุอรหัตผลแล้ว ท่านได้กล่าวว่า ผู้ที่เมื่อก่อนถูกความโกรธเผาลน บัดนี้ดับเย็นแล้วอยู่เป็นสุข นี่คือตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตมนุษย์ จากผู้ที่เคยจมอยู่ในไฟกิเลส กลับกลายเป็นผู้ที่เย็นสงบอย่างแท้จริง การบรรยายถึงนิพพานของพระอรหันต์เหล่านี้ไม่ได้เป็นการกล่าวอ้างที่เลื่อนลอย แต่เป็นการยืนยันถึงสัจธรรมที่สัมผัสได้จริง ผ่านการปฏิบัติ พระพุทธองค์และพระอรหันต์ทั้งหลาย ได้แสดงให้เราเห็นว่า เมื่อไฟแห่งกิเลสทั้งปวงถูกดับลงอย่างสิ้นเชิงแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่คือสภาวะแห่งความว่างที่เปี่ยมด้วยปัญญาและความสุขอันบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่าความสุขทางโลกใดๆทั้งหมด นี่คือเหตุผลว่าทำไมพระอรหันต์จึงสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบ เยือกเย็น และเปี่ยมด้วยเมตตา แม้ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายก็ตาม เพราะจิตใจของท่านได้เข้าถึงแล้วซึ่งความสุขที่ไม่มีอะไรเทียบเทียมนั่นเอง
นิพพานกับชีวิตประจำวัน หลายท่านอาจกำลังคิดว่าเรื่องราวของนิพพานและพระอรหันต์นั้น เป็นเรื่องที่ห่างไกลจากชีวิตจริง เป็นเรื่องของนักบวชที่ต้องสละทางโลกทั้งนั้น แต่แท้จริงแล้วการทำความเข้าใจนิพพานอย่างถูกต้องนั้นมีคุณค่าอย่างยิ่งต่อชีวิตของเราทุกคน นิพพานไม่ใช่เป้าหมายที่ต้องรอให้ถึงมันตาย แต่นิพพานคือหนทางที่เราสามารถเริ่มก้าวเดินได้ตั้งแต่วันนี้ ในทุกขณะจิตที่เราตระหนักรู้ ในทุกการกระทำที่เราตั้งใจจะลดทอนกิเลสในใจของเราลง นั่นคือการก้าวเดินไปสู่เส้นทางความสงบเย็นแห่งนิพพานแล้ว ลองพิจารณาดูว่าในชีวิตประจำวันของเรา แต่ละคนต้องเผชิญกับความทุกข์ร้อนมากมายเพียงใด ความไม่พอใจในสิ่งที่ตนเองมี ความทะยานอยากที่จะได้มาซึ่งสิ่งใหม่ๆ ความขุ่นเคืองในอารมณ์ที่เกิดจากผู้อื่น สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นไฟแห่งกิเลสที่เผาผลาญจิตใจของเราอยู่ตลอดเวลา การทำความเข้าใจนิพพานช่วยให้เราเห็นว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเติมเต็มความอยากเหล่านั้น แต่เกิดจากการที่เราสามารถปล่อยวางความอยากเหล่านั้นได้ต่างหาก การฝึกฝนสติและสมาธิในชีวิตประจำวัน การรู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ การรับรู้อารมณ์ที่เกิดขึ้น และปล่อยให้มันผ่านไปโดยไม่ยึดติด นี่คือการฝึกฝนเพื่อดับไฟแห่งกิเลสในใจของเราเอง
ดังนั้นการทำความเข้าใจนิพพานจึงไม่ใช่เรื่องของพุทธปรัชญาที่ซับซ้อน แต่เป็นการเข้าใจถึงแก่นแท้ของความทุกข์และหนทางที่จะดับมันลง การที่เราเรียนรู้ที่จะไม่ยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ไม่ยึดมั่นในความรู้สึกนึกคิดของเราเอง ไม่ยึดติดในสิ่งที่มาแล้วก็ไป นั่นคือการเดินทางไปบนเส้นทางสายกลางที่มุ่งสู่ความสงบเย็นอย่างแท้จริง นิพพานจึงเป็นแรงบันดาลใจให้เราหันกลับมามองตัวเอง ให้เราเห็นว่าความสุขที่ยั่งยืนนั้นมีอยู่จริง และเราสามารถเริ่มต้นสร้างมันขึ้นมาได้ด้วยตัวเองตั้งแต่วินาทีนี้ ไม่ว่าเราจะเป็นใคร หรือใช้ชีวิตแบบไหน นิพพานก็ยังคงเป็นเป้าหมายที่งดงาม และเป็นหนทางที่ทุกคนสามารถก้าวเดินไปได้ ขอเพียงแค่เราเริ่มต้นที่จะดับไฟในใจของเราเท่านั้นเอง
สรุปและทิ้งท้าย นิพพานที่อยู่ตรงหน้า ตลอดการเดินทางของเราในวันนี้ เราได้พิจารณาถึงความหมายที่แท้จริงของนิพพาน จากมุมมองของพระอรหันต์ผู้ได้เข้าถึงสภาวะนี้แล้วอย่างสิ้นสงสัย เราได้เห็นแล้วว่า นิพพานไม่ใช่เรื่องของการสูญสลายไปของตัวตน แต่เป็นการดับไปซึ่งกิเลสและกองทุกข์ทั้งหลายที่เคยเผาผลาญจิตใจของเรา เราได้เรียนรู้ว่านิพพานคือความสงบเย็นอย่างแท้จริง คือความสุขที่เปี่ยมด้วยปัญญา และคืออิสรภาพที่หลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวง เป็นสภาวะที่จิตใจของเราจะไม่ถูกรบกวนด้วยความอยาก ความโกรธ หรือความหลงผิดอีกต่อไป นิพพานไม่ใช่จุดหมายที่อยู่ไกลสุดเอื้อม แต่เป็นเส้นทางที่เราสามารถเดินไปได้ในทุกขณะจิตที่เรามีสติ ในทุกๆ ครั้งที่เราเลือกที่จะปล่อยวางความยึดติดในสิ่งต่างๆ ในทุกครั้งที่เราให้อภัย ในทุกครั้งที่เราเมตตาผู้อื่น นั่นคือการที่เรากำลังก้าวเดินบนเส้นทางสู่ความสงบเย็นแห่งนิพพานแล้ว ขอจงอย่าท้อแท้ต่อการปฏิบัติ เพราะแม้การเดินทางจะยาวไกล แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นคุ้มค่ายิ่งกว่าสิ่งใดในโลก การได้สัมผัสกับความสงบในจิตใจเพียงชั่วขณะ ก็เป็นเครื่องยืนยันได้แล้วว่า หนทางที่พระพุทธเจ้าได้ทรงชี้แนะไว้นั้น เป็นไปได้จริงสำหรับทุกคน นิพพานจึงเป็นความหวังที่แท้จริง เป็นความสุขที่อยู่เหนือกาลเวลา เป็นความหมายอันสูงสุดของชีวิตที่เราทุกคนสามารถเข้าถึงได้
ขอเพียงแค่เราเปิดใจ และเริ่มต้นที่จะเดินตามรอยบาทแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายด้วยความตั้งใจอันแน่วแน่ ด้วยความเคารพในธรรม สวัสดีครับครับ